เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกตนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ เราเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์นะคะ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวการทำงานของกกตค่ะ ในหลายๆโอกาสนี้เราก็นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งมาฝากกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทราบกันกกตเนี่ยไม่ใช่ว่าพอมีเลือกตั้งเท่านั้นถึงจะทำงานนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่ประชาธิปไตยนี่ก็เป็นหน้าที่ของกกตเหมือนกันนะคะ เขาจะมีศูนย์ส่งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเกิดขึ้นนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเขาเรียกศสปชต วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรี คุณชุลีพร ชาญใบพัดอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสค่ะ สวัสดีผู้ฟังรายการเปิดประตูสู่กกตทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นนำกันไปนะคะ คนชอบถามกันว่า เอ๊ะ แล้วตอนที่ไม่มีเลือกตั้งเนี่ย กกต.ทำอะไร เราก็ประชาสัมพันธ์กันบ่อยๆ แล้วว่าภารกิจของกกต.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ดีเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานฝ่ายเลขาของกกต.เนี่ย ก็คือเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตย และก็ส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆ การที่เรามีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นในระดับชุมชนหรือระดับจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นต้องมาพูดถึงความสำคัญและก็แนวคิดของการที่เราจัดตั้งให้มีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือศสปชต.ตรงนี้สักนิดนึงค่ะว่าเริ่มต้นมาจากอะไรยังไงคะ
ค่ะ สสปชตนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ คือเป็นนโยบายของท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งอะค่ะ ท่านก็ มอบนโยบายว่าอยากจะให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการฝึกอบรมพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าพลเมืองอาสากกตนะคะซึ่งแรกเริ่มเนี่ยมีเป้าหมายให้พลเมืองอาสากกตเหล่านี้ มาทำหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยนะคะแล้วก็มามีบทบาทส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะในพื้นที่ซึ่งในระยะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ได้อบรมพลเมืองอาสากกตไปตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงห้าหกนะคะ แล้วเราก็เอาแนวคิดจากพลเมืองอาสากกตเนี่ยค่ะมาจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะได้มีเครือข่ายของกกตเนี่ยมาเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงานกันกับพลเมืองอาสากกตที่เราทำเดิมนะคะมาสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะมีสถานที่ติดต่อประสานงานแล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้งไปสู่ชาวบ้านในชุมชนหรือในตำบลนะคะผ่านการจัดเวทีให้ความรู้ค่ะควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมของชุมชนค่ะตลอดจนก็จะให้สสปชตเนี่ยค่ะทำหน้าที่ในการช่วยสอดส่องและสังเกตการการทุจริตการเลือกตั้งที่มีขึ้นในการเลือกตั้งแต่ละครั้งด้วยค่ะ
ค่ะจำได้ว่าเวลาเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งก็ดีหรือว่าทำงานในการเผยแพร่ประชาธิปไตยเนี่ยในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเรามีเครือข่ายเนอะเรามีการทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการก็ดีกระทรวงมหาดไทยก็ดีช่วงแรกๆของการตั้งเป็นคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอะค่ะอันนี้คือการการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแรกเริ่มเลยนะคะเราเรา ร่วมมือกับสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะหรือเรียกง่ายๆว่ากศนนั่นเองนะคะที่เข้ามาเป็นหน่วยงานแรกที่เราเข้าไปจับมือกันร่วมกันส่งเสริมพัฒนาศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยใน ในเริ่มแรกนะคะโดยให้ตัว คุณครูคุณครูของกศนเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นกรรมการหรือเลขานุการในคณะกรรมการ ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของเราค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าเรามาดูถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเป็นสสปชตเนี่ยคือเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการตั้งยังไงอะคะ
อย่างแรกเลยนะคะเมื่อเรามีสสปชตเนี่ยเราจะมีศูนย์กลางในการปฏิบัติงานและการประสานงานเครือข่ายในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะคะมันก็จะมีความสะดวกแล้วก็กระจายข้อมูลไม่ว่าจะเป็นทั้งทางวิชาการหรือข้อมูลในเชิงปฏิบัติที่จะลงไปสู่พื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เราสามารถเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไปสู่ชุมชนไปสู่ชาวบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้นผ่านการ ผ่านผู้นำในแต่ละชุมชนผ่านการ ทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนต่างๆในพื้นที่นะคะแล้วก็ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ยยังเป็นศูนย์กลางในการเก็บรวบรวมข้อมูลในการสรรหากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะทั้งในภาวะที่เป็นภาวะปกตินะคะหรือเมื่อมีเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆขึ้นนะคะเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในทุกสถานการณ์ที่สำคัญค่ะเขายังเป็นเครือข่ายในการช่วยสอดส่องสังเกตการณ์และแจ้งข่าวทุจริต การกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้กับทางกกต.ด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้ว ศสปชตนี่คือมี มีเป็นระดับจังหวัดระดับ หมู่บ้านระดับตำบลเขาแยกกันยังไงอะคะ
คือแรกเริ่มนะคะแนวจากแนวคิดที่ที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะคะเราก็เราจะเรียกศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลก่อนแต่ในระยะเริ่มแรกในปีแรกเนี่ยเราตั้งจังหวัดละหนึ่งตำบล นะคะคือง่ายว่าย่อยย่อยย่อยก่อนแต่ว่าตั้งให้จังหวัดละหนึ่งตำบลแล้วก็ในปีต่อมาแล้วก็ขยายเป็นอำเภอละหนึ่งตำบลนะคะจนณตอนนี้ให้มีครบทุกตำบลแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเราตั้งศสปชตตำบลครบทุกตำบลปุ๊บเนี่ยเราจะเอาประธานเราจะเอาประธานของศสปชตตำบลเนี่ยมาเป็นศสปชตระดับอำเภอ เอาหัวของตำบลมาเป็นอำเภอและเอาหัวของอำเภอไปเป็นจังหวัดค่ะ เพื่อที่ว่า
อ๋อค่ะ
เราจะได้มาขับเคลื่อนในภาคเล็กภาคย่อยภาคกลางและภาคใหญ่ ไปด้วยกัน เป็นองค์คาพยพอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราดูองค์ประกอบกันนิดนึงไหมคะ อย่างกรณีของการมีคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลนี่ องค์ประกอบของ ของคณะกรรมการนี่คือมาจากไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ องค์ประกอบของคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยนะคะก็เป็นไปตามระเบียบของกกต.ว่าด้วยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่ปี หกสิบ นะคะแล้วก็เพิ่งแก้ไขเพิ่มเติมไปเมื่อปี หกสิบห้า องค์ประกอบในระเบียบที่แก้ไขเพิ่มเติมปี หกสิบห้า เนี่ยเราก็จะประกอบไปด้วยตัวท่านประธานกรรมการนะคะแล้วก็มีรองประธานกรรมการมีกรรมการอีกไม่น้อยกว่าสองคนนะคะซึ่งแล้วก็มีกรรมการที่เป็นผู้แทนของคณะกรรมการหมู่บ้านผู้แทนของคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านผู้แทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะคะผู้แทนชมรมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็กรรมการและเลขานุการซึ่งกรรมการเนี่ยก็จะมาจาก ครูกศนนะคะหรือหน่วยงานอื่นของรัฐตามความเหมาะสมค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็ อ่า แล้วใคร ใครเป็นเลขาคณะกรรมการชุดนี้อะคะ
อ่าเป็นครูกศนค่ะกศนค่ะ
อ๋อ ก็คือได้รับ
กศนหรือโดยตามความเหมาะสม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือยังไง ยังไงในส่วนของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลก็ยังได้รับความร่วมมือเหมือนกับที่เราเคยทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ เป็น เป็นการทำงานร่วมกัน ถูกต้อง ถูกต้องไหมคะดิฉันเข้าใจถูกต้องเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะตรงที่เป็นผู้แทนของคณะกรรมการหมู่บ้านผู้แทนคณะกรรมการสตรีหมู่บ้านเนี้ยค่ะก็ล้วนแล้วแต่เป็นอ่าอ่าเขาเรียกอะไรคะเจ้าหน้าที่เป็นเป็นตัวแทนของหน่วยงานที่ที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับเราทั้งสิ้นค่ะเพราะว่าหน่วยงานที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับเราเนี่ยก็จะมีลักษณะการทำงานเป็นเครือข่ายเหมือนกันแล้วก็มีการพบปะชุมชนมีการทำกิจกรรมในพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะก็มันจะทำให้การบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันเนี่ยเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ณ ณ ตอนนี้คือเรามีระดับตำบลกับระดับอำเภอถูกต้องไหมคะ
คือตามระเบียบใหม่เนี่ยนะคะเราก็กำลังกำลังระเบียบใหม่ที่จะแก้ไขมาเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะคะก็
ค่ะ
ทำอ่าแล้วมันก็สอดคล้องกับอ่าสสปชตชุดเดิมที่ตั้งไว้ตั้งแต่ปีหกสิบนะคะคือเขาครบวาระพอดีนะคะแล้วก็กำลังจะตั้งสสปชตตำบลเนี่ยค่ะชุดใหม่ซึ่งในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็แผนการดำเนินงานเราจะตั้งภายในที่สามสิบพฤศจิกายนค่ะแล้วก็หลังจากตั้งสสปชตระดับตำบลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดต่อเนื่องกันไปค่ะเพราะระดับอำเภอกับระดับจังหวัดก็จะเอาประธานตำบลมาเป็นอำเภอประธานอำเภอไปเป็นกรรมการของจังหวัดอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลำดับต่อไปค่ะ
แล้วเวลาเรา
ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ เวลาเราเลือกคณะกรรมการ สสปชต คือมันมี เนื่องจากว่าเรามีเครือข่ายเนาะ เรา เราจะเลือกยังไงอะคะ มันมี มันมีวิธีการเลือกตรง ตรงนี้ เอ่อ ออกมาเป็นระเบียบหรือเปล่า หรือว่าเป็นลักษณะแบบไหนอะคะ
ในระเบียบค่ะระเบียบกำหนดคุณสมบัตินะคะและก็ลักษณะต้องห้ามของการเป็นกรรมการสสปชตไว้นะคะคร่าวๆเลยก็คือตัวกรรมการสสปชตเนี่ยต้องมีสัญชาติไทยนะคะมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ในวันที่ได้รับการแต่งตั้งนะคะมีความรู้ความสามารถมีความเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญค่ะมีความสมัครใจและเสียสละเพื่อช่วยเหลือการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะคะเพราะว่าการทำงานของสสปชตเนี่ยเป็นลักษณะของคนอาสาสมัครนะคะอ่าแล้วก็ต้องมีความประพฤติที่อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีนะคะมีภูมิลำเนาอยู่ในท้องที่ที่อ่าอยู่ในศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนั้นนะคะเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะและที่สำคัญค่ะจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นพวกเป็นผู้วิกลจริตหรือจิตต้นเตือนไม่สมประกอบนะคะหรือติดยาเสพติดให้โทษหรือเป็นผู้มีพฤ มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในทางศีลธรรมอันดีนะคะหรือเป็นผู้ถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือผู้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะต้องห้ามค่ะ
ค่ะ
กรรมการสสปชตเนี่ยจะต้องที่สำคัญเลยจริงๆก็คือหนึ่งเป็นผู้มีจิตอาสานะคะแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นผู้นำทางความคิดหรือปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ที่มีความคิดหรืออุดมการณ์แบบนักประชาธิปไตยอะค่ะที่จะอาสาเข้ามาทำงานในตรงนี้ได้อย่างดีค่ะ
ค่ะ เรายกตัวอย่างให้เห็นภาพดีไหมคะ อย่างกรณีของคณะกรรมการ สสปชตที่สิงห์บุรีอะค่ะ คือเวลา
ค่ะ
เวลา เวลามีคณะกรรมการมีสองระดับใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทำงานยังไง
ค่ะ
มีการแบ่งงานยังไง การเข้าถึงและการปฏิบัติการเป็นยังไง พอเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะในตัวของคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมมันก็จะมีบทบาทและหน้าที่ของเขานะคะทั้งในส่วนของเอ่อการบริหารศูนย์ก็คือเหมือนเป็นนักบริหารเพราะเขามีศูนย์เป็นของตัวเองก็ต้องบริหารการดำเนินงานภายในศูนย์นะคะแล้วก็ เอ่อการดำเนินงานส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยนะคะซึ่งในการแต่งตั้งกรรมการของสปชตเราก็จะมีการ แต่งตั้งปุ๊บเนี่ยก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันก่อนค่ะมีภายในกรรมการกันเองนะคะเช่น ท่านเป็นประธานก็จะบริหารศูนย์โดยภาพรวมโดยมีกรรมการและกรรมการและเลขาคือครูกศนเนี่ย เป็นฝ่ายสนับสนุนช่วยเหลือในทางธุรการในลักษณะเชิงบริหารศูนย์นะคะกรรมการท่านอื่นเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันเช่นทำหน้าที่เป็นนักประชาสัมพันธ์นักประสานงานในการทำกิจกรรมหรือนักหรือเป็นวิทยากรอันนี้สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยหลักๆเลยก็คือการให้ความรู้นะคะ แก่ กิจกรรมต่างๆภายในศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อยอดหรือขยายผลต่างๆในแต่ละปีงบประมาณนะคะหรือว่าตัวสสปชตเนี่ยอาจจะไปสนับสนุนการปฏิบัติงานต่างๆในของหน่วยงานอื่นในแต่ละท้องที่นะคะเช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบตต่างๆอาจจะจัดให้มีกิจกรรมให้ความรู้ซึ่งเป็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของตัวท้องถิ่นเองอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอาจจะมาขอสนับสนุนวิทยากรจากสสปชตของเรานะคะเนื้อหาทางวิชาการที่กกตจัดทำและวิทยากรที่เป็นสสปชตซึ่งเขาได้รับการอบรมในหลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่เรา พยายามดำเนินการไว้อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นภาพเป็นภาพคร่าวๆนะคะในการดำเนินกิจกรรมค่ะแล้วก็อย่างมีการประชุมประชุมหมู่บ้านประจำเดือนอย่างนี้ค่ะกรรมการสสปชตของเราเนี่ยก็อาจจะมีการไปเผยแพร่ในการประชุมหมู่บ้านในแต่ละเดือนว่าเชิญชวนให้ทุกคนนะคะเข้ามา ให้สิทธิเลือกตั้งในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งหรือสสปชตไปช่วยรณรงค์ในการเลือกตั้งต่างๆที่ผ่านมานะคะก็จะ ดำเนินกระบวนการคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าบทบาทหน้าที่ของสสปชตเนี่ยจะจะเน้นในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยมีการสร้างเครือข่ายภารกิจความเป็นพลเมือง การการทำงานเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของสร้างเป็นโครงการเหรอคะหรือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้คือคือออกมาในลักษณะของกิจกรรมเป็นประมาณไหนยังไงอะคะ
เป็นลักษณะของกิจกรรมที่ที่ทาง หลักๆเลยนะคะที่ทางสำนักงานเนี่ยค่ะแจ้งให้ทางสสปชตมาร่วมกันทำ นะคะส่วนหนึ่ง นะคะส่วนถ้าเขาจะไปสนับสนุนงานหน่วยงานอื่นก็สามารถดำเนินการได้หรือเขาจะเขียนโครงการนะคะเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการเองในฐานะสสปชตก็สามารถทำได้ค่ะ
โอ้ค่ะที่ที่สิงห์บุรีนี่เนื่องจากว่าเรามีสสปชตในระดับตำบลนะคะในในสิงห์บุรีนี่มีกี่แห่งอะคะแล้วก็ถือว่าครอบคลุมทุกพื้นที่ที่เราที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ไหมคะ
ค่ะของสสปชตนะคะก็มีสสปชตทั้งหมดสี่สิบสามแห่งนะคะ ทุกตำบลในสี่สิบสองตำบลค่ะและมีอีกหนึ่งชุมชนนะคะที่ที่จัดตั้งขึ้นมา ก็จะรวมทั้งหมดสี่สิบสามแห่งค่ะ
ค่ะ
ครอบคลุมทุกอำเภอ
อย่าง ครอบครอบคลุมนะคะตัวตัวสสปชตมาจากหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายของเราในส่วนของ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราเข้าไปสนับสนุนการทำงานของสสปชตในเรื่องอะไรบ้างคะ
เราก็จะอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างวิทยากรก่อนนะคะ ซึ่งในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสำนักงานเราก็ได้มีการ จัดอบรมวิทยากรระดับจังหวัดนะคะ มีการจัดอบรมคือจัด ฝึกอบรมสร้างวิทยากรระดับจังหวัดเพื่อเป็นวิทยากรกระบวนการนะคะ จังหวัดของสิงห์บุรีเนี่ยไปอบรมมาทั้งหมดแปดคนจากนั้นเราเอาแปดคนนี้ค่ะมาต่อยอดโดยการ ขยายการการฝึกอบรมวิทยากรในระดับ ในระดับอำเภอ พูดง่ายๆค่ะเราได้วิทยากรจังหวัดเนี่ยมาแปดคนเอาแปดคนนี้มาสร้างวิทยากรในระดับอำเภอสี่อำเภอละสิบคนนะคะเอาสิบคนในแต่ละอำเภอซึ่งเป็นกรรมการของสปชตที่ยังไม่เคยอบรมกับเราอะนะคะมาอบรมเรียนรู้การเป็นวิทยากรแบบกระบวนการสามวันสองคืนที่มาอบรมกับเรานะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักสูตร พลเมืองคุณภาพนะคะก็ในแต่ละ วิหลักสูตรเนี่ยก็จะมีวิชาในแต่ละวิชาให้ให้ให้ทางผู้ที่กรรมการสสปชตเนี่ยมาได้เรียนรู้การฝึกเป็นวิทยากรต่อยอดเช่น วิชาว่าด้วยการปก สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าด้วยการเลือกตั้งกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของการจิตสำนึก จิตสำนึกสาธารณะหรือว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ประชาธิปไตยค่ะเขาเมื่อเขามาเรียนรู้กับเราแล้วนะคะ มาฝึกเรียนรู้กับเราสามวันสองคืนปุ๊บเราก็ให้เขาเนี่ยค่ะไปดำเนินการต่อยอดเอง โดยเขานะคะก็กับ จัดตั้งทีมไปอบรมสสปชตที่ยังไม่ได้อบรมขยายเครือข่ายไปอีกนะคะอีก สามสิบคน ค่ะ
ค่ะ แล้ว
ถึงว่าอำเภอละสามสิบคนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบคนค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อย่าง อย่างกรณีของสิงห์บุรีเนี่ย ดิฉันเชื่อว่ามันก็จะมีทั้งโครงการที่เขาเรียกว่าปังอะเนาะ ได้ ได้รับ ได้รับความสำเร็จแล้วคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลย อย่างเช่นโครงการประมาณไหนยังไงนะคะ แล้วปัญหาอุปสรรคในการที่เราทำเรื่องราวของสสปชตเนี่ย เราลองวิเคราะห์ดูแล้วมัน มันน่าจะยังมีอะไรอยู่ที่เราจะต้องมานั่งปรับปรุงในเรื่องราวตรงนี้บ้างอะคะ ขอเป็นสองประเด็นเลยนะคะ
ของ ค่ะค่ะของสสปชตของสิงห์บุรีนะคะที่จะว่าจะว่า อย่างใช้ภาษาง่ายๆก็คือฟังเนี่ยก็คือสสปชตของเราเนี่ยเป็นสสปชตดีเด่นระดับจังหวัดนะคะซึ่งเขามีการดำเนินกิจกรรมให้ความรู้อย่างนี้นะคะอย่างต่อเนื่องมีการเข้าถึงชาวบ้านมีการจัดตั้งหมู่บ้านไม่ขายเสียงนะคะเอ่อหมายถึงว่าการจัดตั้งหมู่บ้านไม่ขายเสียงในแต่ละศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ยก็คือมีการลงนามในของในกลุ่มชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านนะคะลงนามให้สัตยาบันว่าจะเป็น หมู่บ้านที่ไม่ขายเสียงนะคะ ถึง เกินเกินเกินตัวชี้วัดที่เรากำหนดไว้นะคะ อันนี้อันนี้ก็จะทำให้แล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมผลักดันมาอย่างต่อเนื่องจนเป็นสสปชตดีเด่นระดับจังหวัดนะคะซึ่งได้รางวัลมาเมื่อ สามปีที่แล้วอะค่ะ ส่วนในเรื่องของของสภาพปัญหาอุปสรรคที่ที่ที่พบนะคะก็คงจะเป็นเรื่องก่อนหน้านี้นะคะในช่วงที่เอ่อพูดง่ายว่าเป็นช่วงตั้งไข่สสปชตยังเป็นช่วงที่เราเราก้าวย่างไปอย่างอย่างละองค์คาพยพไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะช่วงตั้งไข่แล้วอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนงบประมาณที่
ค่ะ
ที่ต่อเนื่องนะคะหมายถึงว่าเนื่องจากการดำเนินงานของสสปชตในตอนต้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ subsidize โดยรัฐ อย่างเดียวนะคะเอ่อมันก็จะมีช่วงที่ทำอาจจะทำให้ ช่วงงบประมาณเนี่ยไม่ได้ ลงมาในตลอดปีนะคะเพราะจริงๆเรื่องของการให้ความรู้การ ลง ทำงานในลักษณะเครือข่ายเนี้ยมันจะต้องทำต่อเนื่องไปตลอดทั้งปีนะคะแต่ว่าในช่วงตั้งไข่เนี่ยมันก็จะทำในช่วงที่มีการเลือกตั้งเสียมากกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสสหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ มันเป็นช่วงตั้งไข่จริงๆนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการ ประสานความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็ทางรัฐเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการ ให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็ส่งเสริมประชาธิปไตยกับประชาชนมากยิ่งขึ้นท่าน ทางรัฐเนี่ยให้ให้ให้ความสำคัญมากๆนะคะมีคณะกรรมาธิการมาติดตามการดำเนินงานมากขึ้นนะคะก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการอัดฉีดงบประมาณเข้ามาในระบบนะคะแล้วก็รวมไปถึงการ ให้ข้อสังเกตหรือข้อแนะนำในเรื่องของการบูรณาการร่วมกันในพื้นที่มากมายค่ะก็คิดว่าหลังจากระยะตั้งไข่ที่เราเริ่มก้าวเดินรวมทั้งเรามีองค์คาพยพมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะดีขึ้นในโอกาสข้างหน้าที่กำลังจะเดินไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นว่าเป็นปัญหานะคะในช่วงก็คงจะเป็นปัญหาคลาสสิกที่ผ่านมาในช่วงสองสามปีนี้นะคะที่ ประสบกับหลายๆกิจกรรมนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของโรคระบาดโควิดนะคะที่ทำให้โครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่ มีลักษณะการรวมคนเนี่ยชะลอลงไปในช่วงสองสามปีหลังที่ผ่านมานะคะซึ่งก็คาดว่า หลังจากนี้นะคะหลังจากที่โรคโควิดเนี่ยได้ได้หาย หรือผ่อนคลายลงไปแล้วเนี่ยกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาดำเนินการมากยิ่งขึ้นแต่ในส่วนช่วงที่เราไม่มีช่วงที่เรามีโควิดเนี่ยค่ะเราก็พยายาม สร้างกลุ่ม ใช้ระบบการสื่อสารต่างๆเข้ามาในการดำเนินกิจกรรมในการต่อยอดกิจกรรมผ่านใช้สื่อต่างๆแทนนะคะก็ก็ทำให้เรา ขยายผลต่อไปได้แต่ว่าอาจจะไม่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 บูมมากในช่วงสองสามปีหลังนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็กำลังพยายามขับเคลื่อนโดยการเรื่องของ บูรณาการงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้มีการขับเคลื่อนผ่านหน่วยงานต่างๆพร้อมเพรียงกันมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของแต่ละพื้นที่ที่มีการ เริ่มที่ง่ายเริ่มมีการประชุมวางแผนงานร่วมกันอย่างของสิงห์บุรีเนี่ยค่ะก็ กำลังจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศสปชตในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งจะมี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นประธานกรรมการนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู นะคะ มามาร่วมดำเนินการขับเคลื่อนกับเราไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดจังหวัดสิงห์บุรีนะคะที่จะเป็นคณะกรรมการมีท่านพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมและมนุษย์ท่านกศนนะคะหรือสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเข้ามาเป็นองค์คาพยพมาเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนที่จะมากำหนดแผนงานและทิศทางในการทำงานของศสปชตจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นแล้วก็ เหมือนกับเราจะได้บูรณาการร่วมกันในพื้นที่ว่าในแต่ละกิจกรรมของแต่ละหน่วยงานเนี่ยเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยเข้าไปในแต่ละกิจกรรมของหน่วยงานนั้นๆด้วยนะคะ เนี่ยก็ก็จะทำให้การขับเคลื่อนเนี่ย
ค่ะ
แก้แก้พูดง่ายว่า เรา ผ่านพ้นจากช่วงตั้งไข่มาแล้วเราก็จะ เดินหน้าขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่ต้องเอามาพูดก็คือคงเป็นเรื่องขวัญและกำลังใจหรือแรงจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวสสปชตนะคะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ การทำงานของอสมนะคะซึ่งตอนนี้อสมเขาเข้มแข็ง ในทั่วประเทศทุกพื้นที่นะคะเข้มแข็งมากโดยเฉพาะช่วงที่มีโควิดนะคะสสปชตก็เป็นลักษณะอาสาสมัครคล้ายๆสสปชตค่ะ แต่ว่าของของสสปชตนะตอนนี้ก็คงยังไม่มีเรื่องของค่าตอบแทนนะคะเป็นเรื่องของจิตอาสาล้วนๆอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราก็จะผลักดัน เรื่องของขวัญและกำลังใจในด้านอื่นๆให้เขา ให้ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เรามีเวลาอีกประมาณสัก สาม นาทีนะคะ เฟิร์นถามนิดนึงค่ะว่าหลายๆครั้งที่เห็นองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย เขาจะมีเหมือนกับว่าเป็น เป็นตัวหลักเลย ก็คือการส่งเสริมความเป็นพลเมือง คุณถามนิดนึงค่ะว่าการส่งเสริมความเป็นพลเมืองทำไมถึงมีความสำคัญในการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย ขอสั้นๆนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเอ่อ ต้องพูดง่ายๆว่าพลเมืองเนี่ยมาจากคำว่าพละกับเมืองใช่ไหมคะก็คือพละกำลังของบ้านเมือง ถ้าบ้านเมืองจะพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนาประเทศ ให้ก้าวพ้น จากประเทศอย่างของเราประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเราจะก้าวพ้นคำว่าประเทศกำลังพัฒนาได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพลเมืองเนี่ยแหละค่ะพละกำลังของบ้านเมืองเนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะสร้างให้บ้านเมืองเราพัฒนาไป ยิ่งขึ้นไปได้เนี่ย คนเนี่ยพละกำลังของเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะ จะสร้างคนตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เยาวชนเนี่ยขึ้นไปให้เข้มแข็งเพื่อเลือกคนดีเข้ามาปกครองบ้านเมืองเพื่อ เลือกคนเก่งเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองได้ฉะนั้นพละพละของเมืองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะต่อการพัฒนาคนในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยเป็นกำลังจะก้าวสู่เขาจะเรียกว่าอ่าเป็น
คือ ค่ะ
เป็นวาระแห่งชาตินะคะที่ทางกกตกำลังพยายามผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ที่การเสนอทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติให้เป็นวาระแห่งชาติผลักดันในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะ การส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยจาก พื้นฐาน จากพลเมืองเนี่ยค่ะจะทำให้ประเทศเราพัฒนาและก้าวข้ามคำว่าประเทศกำลังพัฒนาไปได้ค่ะ
โอ้ เยี่ยมมาก ๆ เลย ความสำเร็จของ ศสปชต ที่จังหวัดสิงห์บุรีนี่ ต้องบอกว่าไม่ใช่จากหน่วยงานเท่านั้นนะคะ หน่วยงานของ กกต ก็ดี หรือว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานร่วมกันในการสร้างสรรค์ ศสปชต เนี่ย ก็ถือว่าเป็นกำลังที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็ต้อง ยังต้องอาศัยนโยบายของพ่อเมือง อย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นแบบอย่างให้กับ ศสปชต ที่อื่น ๆ ต่อไปได้นะคะ เพราะเราก็หวังว่าเราจะมีความเป็นพลเมืองที่มากขึ้น ความเป็นพลเมืองมันมี มันมีคุณค่ามากกว่าความเป็นประชาชนเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นพยายามผลักจากคำว่าประชาชนให้เป็นพลเมืองให้มากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เป็นภารกิจสำคัญ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ วิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ให้เกียรติมาให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อเป็นสาระความรู้ทำให้เรารู้จักกับ ศสปชต กันมากขึ้นนะคะ และเราจะติดตามรายการเปิดประตูสู่กกตได้เป็นประจำนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรี คุณชุลีพร ชาญใบพัด รวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับรายการนี้สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เราสองคนลานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ